ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จะมีน้ำใจได้ไง กรรชัย ฟาดเดือด แฮชแท็กเด็ก16ผ่าไฟแดงชนคนตายซัดน้ำใจความเป็นคนยังไม่มี กรรชัย ฟาดแฮชแท็กเด็ก16ผ่าไฟแดงชนคนตายคดีเด็ก16ขับ BM ชนคนตายหลังเจ้าตัวได้เป็นนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทยได้ข่าวเจอพ่อแม่คนตายคุณยังไม่ไหว้เลย เป็นเรื่องที่กำลังร้อนแรงทำให้แฮชแท็กเด็ก16ผ่าไฟแดงชนคนตายกลับมาร้อนแรงและพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง สำหรับเหตุการณ์ที่เยาวชนอายุ 15-16 ปีขับรถเก๋ง BMW สีขาวชนรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีลาโน่บริเวณสี่แยกไฟแดงถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีประตู 1ก่อนถึงประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยตำบลสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ทำให้นายธนดลแก้วมูลหรือเต้อายุ 24 ปีบัณฑิตเกียรตินิยมเสียชีวิตเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาส่วนสาเหตุทำให้แฮชแท็กเด็ก16ผ่าไฟแดงชนคนตายขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งเนื่องจากมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์ภาพ IG Story ของเยาวชนผู้ต้องหาได้ผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติของสมาคมเทนนิส โดยระบุว่าคุณใช้ชีวิตปกติยังไม่พอสมาคมเทนนิสยังให้ค่าฆาตกรอย่างคุณอยู่อีกหาคนที่เก่งไม่ทำตัวขยะแบบคุณไม่ได้อีกแล้วหรอแล้วที่ผ่านมาผมไม่เคยเห็นบทลงโทษใดๆหรือสิ่งที่คุณหยิบยื่นเยียวยาครอบครัวคนตายเลย ล่าสุดวันที่ 28 มกราคม 2566 หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังได้แชร์ข่าวกรณีแฮชแท็กเด็ก16ผ่าไฟแดงชนคนตายกลับมาเดือดอีกครั้งหลังเยาวชนผู้ก่อเหตุ ลงอินสตาแกรมสตอรี่ผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทยโดยระบุแคปชั่นว่า จะมีน้ำใจนักกีฬาได้ยังไง ในเมื่อน้ำใจของความเป็นคนยังไม่มี ได้ข่าวว่าเจอหน้าพ่อแม่คนตายคุณยังไม่ไหว้เขาเลย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ